สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวการดำเนินชีวิตของผู้คนนะคะ ค่ะซึ่งเรื่องราวของเขาเหล่านั้น สามารถเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้กับน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเรา เลือกที่จะเดินในทางที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ การนิทานกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะได้มารับรู้เรื่องราวของคำว่ากรรมนะคะ คุณผู้ฟังและน้องๆคะกรรมนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน และเราก็ไม่สามารถที่จะรับรู้มันได้เลยนะคะว่า กรรมนั้นมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันโยงใยกันอย่างไรบ้าง และคำว่ากรรมนั้นนะคะ ขึ้นชื่อว่ามันเป็นคำว่าละเอียดอ่อน มันก็ย่อมจะส่งผลให้กับผู้นั้น ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ จะทำกรรมเล็กกรรมน้อยเพียงใดก็ตาม มันย่อมมีผลทั้งนั้น ซึ่งใครอาจจะไม่คาดคิดนะคะ นิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้ เราจะได้รับรู้เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และน้องๆก็จะได้รับทราบนะคะว่า ความโกรธ ความเกลียดเครียดแค้น ข้ามภพข้ามชาติ พระพุทธศาสนานะคะ ท่านให้ละสิ่งเหล่านั้น ด้วยการให้อภัย การอโหสิกรรมต่อกัน ในวันนี้นะคะเราไปฟังดูว่า พุทธศาสนาของเรานั้น ยิ่งใหญ่เพียงไหน เชิญรับฟังค่ะ เรื่องราวนี้ เกิดขึ้นมานานแล้ว ผมได้รับทราบ เรื่องราวนี้จากปากของฝรั่งคนหนึ่ง ฝรั่งผู้นี้ มีชื่อว่าเดวิด เดวิดเป็นทหารอเมริกันเกษียณอายุแล้ว เขามีเงินบำนาญ เดือนละประมาณหนึ่งแสนบาท เงินจำนวนนี้ ไม่น้อยเลย เมื่อเขามาอยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าจะค่อนข้างต้องประหยัดกันสักหน่อย หากว่าเดวิดจะต้องอยู่ที่อเมริกา ดังนั้น ทั้งเดวิดและก็น้อย ภรรยาชาวไทย จึงตกลงใจที่จะอพยพ มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย โดยทั้งคู่นั้นได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่แถวชานเมืองด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา จนกระทั่ง เมื่อน้อยภรรยาของเดวิด เธออยากจะทำธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งเดวิด ก็ไม่ได้ขัดข้อง เพราะว่าเขารักภรรยาคนนี้มาก ไม่ว่าเธออยากจะทำอะไร เขาก็แทบจะไม่เคยขัดเลย นับจากที่เดวิดพบกับน้อยที่พัทยา แล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกัน แล้วก็ได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อเมริกา เขาทั้งสอง มีลูกด้วยกันสองคน ลูกสาวคนโตอายุสิบห้า มีชื่อว่าจิลลี่ ส่วนลูกชายคนเล็ก อายุแปดขวบ มีชื่อว่าแดนนี่ ตอนนี้ ทั้งสองกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งแถวมีนบุรี และเพราะการตามใจ ที่เดวิดมักมอบให้กับน้อยนี่เอง เธอจึงได้เปิดร้านอาหารนวลน้อย ร้านอาหารนวลน้อยได้เปิดกิจการขึ้นมา ด้วยความที่น้อยนั้น เธอเคยเป็นสาวคาราโอเกะมาก่อน เธอจึงได้เปิดร้านอาหารแบบมีคาราโอเกะในตัว ตามด้วย การตามพวกพวกเพื่อนๆที่เคยทำงานร่วมกันมา ให้มานั่งอยู่ในร้าน เพื่อคอยเรียกแขก กิจการร้านอาหารของน้อยเป็นไปด้วยดี ทุกคืน น้อยจะออกมาที่ร้านอาหาร ในขณะที่เดวิดจะอยู่บ้าน คอยดูแลลูกๆและถึงแม้ว่าน้อยจะมีรายได้เป็นของตัวเองแล้ว แต่ทุกๆเดือน เดวิดก็ยังให้เงินภรรยาใช้ เดือนละห้าหมื่นบาทถ้วนทุกเดือน ซึ่งในช่วงนั้น ก็นับเป็นเวลาที่คนทั้งสองมีความสุขมาก โดยเฉพาะน้อย ซึ่งเก็บเงินได้ เป็นล้านล้านบาทในช่วงนั้น ทว่า เมื่อคราวเคราะห์กรรมตามมา คนทั้งคู่ ก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่เคยดำเนินไปด้วยดี มันก็เริ่มพลิกผัน เมื่อน้อย ได้พบกับแสน ซึ่งเป็นลูกค้าประจำของร้านนวลน้อย แสนจะมานั่งดื่มเหล้าทุกๆคืน ซึ่งน้อยเองก็จะทักทายตามปกติ แหมเสี่ยแสนวันนี้มากี่คนคะเนี่ย เสียงของน้อยทักทาย เสี่ยแสน ซึ่งเป็นชายอายุราวๆสามสิบเศษหัวเราะร่วน ทำไมล่ะเจ๊ มาคนเดียวน่ะจะไม่ให้เข้าร้านหรือไง เขาตอบกลับมาอย่างอารมณ์ดี แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง แสนก็เมาแอจนไม่มีสติ และน้อย ก็เห็นว่าแสนนั้นเป็นลูกค้าประจำ เธอจึงได้เอาห้องพักของตนเองนั้น ให้แสนได้พักก่อน โดยที่ตอนนั้น น้อยก็ไม่ได้คิดอะไรเลย นอกจากให้เขาพักผ่อนเท่านั้น แต่จะเป็นเพราะว่าเวรกรรม ที่อาจจะทั้งแสนและน้อยเคยทำร่วมกันมา ทำให้ในคืนนั้นเอง เพื่อนสนิทของน้อย มาช่วยอุดหนุนที่ร้าน และเพราะความที่ทั้งน้อยและเพื่อน ไม่ได้เจอกันมานาน จึงทำให้มีการดื่มกินกันในคืนนั้น ทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างสนุก จนพอรู้ตัวอีกที น้อยก็รู้ว่าตัวเองกลับบ้านไม่ไหวแล้ว จึงได้โทรศัพท์ไปบอกเดวิดว่าคืนนี้จะไม่กลับบ้านเพราะว่าขับรถไม่ไหว โอเคโอเค เสียงของเดวิดตอบกลับมาอย่างเคยชิน เพราะว่าตั้งแต่ภรรยาทำร้านอาหาร การพบปะดื่มกินดูจะเป็นเรื่องปกติ เพราะการที่น้อยเมาจนกลับบ้านไม่ไหว มันก็ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เพราะความที่เขาไว้ใจภรรยาของเขามาก เขาจึงไม่คิดอะไรเลย หากแต่สำหรับน้อยแล้ว ในคืนนี้ มันเป็นคืนที่ทำให้ชีวิตของน้อย เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเข้าห้องพักของตนเองได้ น้อย ก็ได้ทิ้งตัวลงบนที่นอนอย่างขาดสติ ด้วยความเมา ทำให้เธอเผลอหลับไป แต่คนที่เมา แล้วเข้ามาหลับในห้องนี้เมื่อหลายชั่วโมงก่อน เกิดรู้สึกตัวขึ้นมา และเพราะฤทธิ์ของน้ำเมา มันจึงปลุกกำหนัดของแสนให้เกิดขึ้นมาอย่างง่ายดาย และในเมื่อตอนนี้ เกิดมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนอนหลับไหลอยู่ในห้อง จึงไม่มีคำว่าลังเลในหัวสมองของแสนอีกต่อไป และในคืนนั้น น้อย ก็ได้กลายเป็นผู้หญิงสองสามีไปอย่างง่ายดาย มีเสียงของน้อยโวยวาย แต่ทว่าไม่ดังนัก เพราะเธอกลัวว่าเด็กในร้านจะได้ยิน ผมยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง แต่ว่าผมน่ะอดใจไม่ได้จริงๆ ผมน่ะมาที่ร้านของเจ๊ทุกวัน เพราะว่าผมน่ะแอบชอบเจ๊อยู่ แสนบอก เขาไม่ได้โกหกซะทั้งหมด แต่ถ้าว่าความจริงที่พูดออกไป ก็มีไม่ถึงครึ่ง ในช่วงนี้ ธุรกิจที่เขาทำอยู่ กำลังเริ่มมีรายได้ตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย การกู้ธนาคาร เป็นทางเลือกที่ไกลเกินเอื้อม เพราะว่าในระยะหกเดือนหลังมานี้ เงินหมุนเวียนในบัญชีมีน้อย จนธนาคารทุกแห่งปฏิเสธที่จะให้เขากู้เงิน และเมื่อเขามีโอกาสที่จะจับผู้หญิงที่มีฐานะสักคนไว้คอยจุนเจือเรื่องเงินทอง มันจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับแสน และในวันนี้ เขาก็มีโอกาส แสนจึงไม่ปล่อยให้นาทีทองนี้หลุดมือไปได้ หมายความว่ายังไงเนี่ย น้อยถามเสียงเบาหวิว นานแค่ไหนแล้วหนอ ที่เธอไม่เคยได้ยินคำว่าบอกรักนี้ จากปากของผู้เป็นสามีเลย และในตอนนี้ ก็มีชายหนุ่มอีกคนที่หนุ่มกว่า หน้าตาดี เขากำลังบอกรักเธอ แล้วก็เห็นคุณค่าของเธอ จะมีหรือ ที่หัวใจที่เหี่ยวเฉาราวกับต้นไม้ไร้น้ำ จะไม่รู้สึกสดชื่นกระชุ่มกระชวยขึ้นอีกครั้ง ผมรักเจ๊นะครับ แอบรักมาตลอด จนเมื่อคืนนี้ ผมก็เลยอดใจไม่ไหว เจ๊อย่าโกรธผมเลยนะ แสนอ้อน พลางเข้าไปกอดน้อยเอาไว้ แล้วนาทีนั้น ไฟแห่งตัณหาราคะ มันก็ได้ลุกโชนขึ้นอีกรอบ และครั้งนี้ มันก็เกิดขึ้นจากการเต็มอกเต็มใจของคนทั้งสอง จนเวลาบ่ายคล้อย ทั้งน้อยและแสน จึงยอมผละออกจากกัน และหลังจากวันนั้น ทั้งคู่ก็นัดพบกันอีกหลายครั้ง โดยที่เดวิด ไม่ได้ระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย และเมื่อเวลาผ่านไปอีกระยะหนึ่ง แผนการของแสนก็เริ่มขึ้นอย่างแยบยล เขาเริ่มรับโทรศัพท์ทวงหนี้จากเจ้าหนี้ต่อหน้าน้อย เฮีย เฮียให้เวลาผมอีกหน่อยนะ ไม่นะครับเฮียอย่าเอาคนมาซ้อมผมเลยนะซ้อมให้ตายผมก็ไม่มีหรอก เขาทำหน้าน่าสงสาร เมื่อวางสายโทรศัพท์ ก็ตีสีหน้าเคร่งเครียดในทันที มีอะไรละแสน น้อยถามอย่างหลงกล หากแต่ว่าแสน ก็ยังตีสีหน้าได้สนิท ไม่มีอะไรหรอกเจ๊ เขาบอก พลางได้หันหน้าไปทางอื่น น้อยมองอย่างขำๆในตอนนั้น เธอมีเงินอยู่ในบัญชีหลายล้านบาท มีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมล่ะ มีปัญหาเท่าไหร่ น้อยเอ่ยถาม ห้าแสนครับ แสนได้บอกเงินจำนวนเต็มของหนี้ที่เขามี ห้าแสน ไม่เป็นไรจิ๊บจ้อยโทรไปนัดได้เลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปจ่ายได้เลย น้อยบอกอย่างใจปั้ม ซึ่งนั่น มันก็ทำให้แสนแทบจะเก็บรอยยิ้มเอาไว้ไม่อยู่ เมื่อมีครั้งแรก ก็ย่อมจะต้องมีครั้งต่อมา ในตอนนี้ ทั้งน้อยและแสน ต่างได้ถลำลึกลงไปในบ่วงกรรมอย่างไม่รู้ตัว และเมื่อทั้งคู่ เริ่มคบหากันอย่างเปิดเผย ก็ย่อมมีผู้หวังดี นำเรื่องนี้มาบอกกับเดวิด แต่แทนที่เดวิดจะโกรธน้อยภรรยาของตัวเอง สิ่งที่เขาทำ มันกลับกลายเป็นว่า เขาด่าตะเพิดผู้หวังดีไปเสียหมด จนทุกคน พากันงงเป็นไก่ตาแตก แล้วเขาก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ใครต่อใครพากันมาบอกเขาเลยสักนิด เขายังคงเชื่อมั่นในตัวภรรยาของเขา อย่างไม่มีข้อกังขาเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่านับวัน สิ่งที่น้อยทำตัวและปฏิบัติ มันกลับแสดงตัวตน แล้วก็ฟ้องความผิดของตนเองมากขึ้น จากคนที่เป็นคนรักลูกมาก อะไรก็ลูกมาก่อนเสมอ ตอนนี้ น้อย แทบจะไม่อยู่เจอหน้าลูกเลย มิหนำซ้ำ ของต่างๆที่เคยซื้อให้ลูก ก็ไม่ซื้อให้อย่างเคย เพราะเธอคิดว่า จะเก็บเงินเอาไว้ให้แสนขอยืมบ้าง เอาไว้ใช้ซื้อของ สร้างความสุขให้กับคนทั้งคู่มากกว่า และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ มันก็ไม่ได้รอดสายตาของเดวิดไปเลยแม้แต่น้อย และสิ่งที่ชาวบ้านผู้หวังดีหลายคน เพียรมาบอกเขา มันก็ค่อยๆเข้ามาในจิตใจของเดวิดทีละน้อย ที่สุดแล้ว เขาเองก็เริ่มจับผิดภรรยาของตัวเองอย่างไม่รู้ตัว จากที่เคยเป็นคนอารมณ์ดียิ้มง่าย น้อย กลับกลายเป็นคนโมโหร้าย แล้วก็ขี้หงุดหงิด จนลูกๆเข้าหน้าไม่ติด บ้าน ที่เคยมีความสุขแล้วก็เสียงหัวเราะ บัดนี้ มันกลับกลายเป็นขุมนรกแล้วก็สมรภูมิย่อยๆของเขาและภรรยา และคนที่เจ็บปวด และต้องเดือดร้อนที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ เด็กน้อยตาดำๆทั้งสองคน ที่ไม่เข้าใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของพวกเขากันแน่ แดนนี่นั้น เขายังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจ แต่สำหรับจิลลี่แล้ว เธอโตพอแล้วที่จะเข้าใจ ในสิ่งที่พ่อแม่ ต่างกระทำใส่กัน เธอรู้ จิลลี่รู้ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร และนั่น มันก็ทำให้จิลลี่ ลูกสาวคนโต เริ่มเย็นชา หมางเมินจากผู้เป็นแม่มากขึ้น จนในที่สุด จิลลี่ ก็ได้กลายเป็นเด็กใจแตก กระโดดลงไปในสมรภูมิครอบครัวอีกคนอย่างช่วยไม่ได้ และในที่สุด วันที่ความอดทนของเดวิดสิ้นสุดก็มาถึง เมื่อการกระทำของน้อย หนักข้อขึ้นมา น้อย เริ่มใช้เงินเก็บของตัวเองจนหมด แล้วเธอก็เริ่มลาม มาเอาเงินที่เดวิดเก็บไว้ให้ลูกๆไปใช้หลายแสนบาทด้วยกัน ในที่สุดคืนนั้น เดวิด ก็ได้ตัดสินใจสะกดรอยตามน้อยไป แล้วเขาก็พบว่า ทุกสิ่งที่เขาสงสัยนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น เดวิดทั้งเสียใจ ทั้งแค้นใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และที่สุด ความโกรธก็ชนะทุกสิ่ง ในเมื่อเขาทำดีมาตลอด แต่น้อย ก็ยังทรยศเขา เขาก็จะตอบแทนทุกคน ด้วยความตาย เดวิดคิดในใจ และแล้วบัดนั้น เขาก็กดโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าของเขา ไงเพื่อน เสียงปลายสายทักมา จอห์น เราต้องการปืนสักกระบอก ได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ เดวิดถามไป อีกสองชั่วโมงน่ะ ว่าแต่นายน่ะจะเอาไปทำอะไร อย่ารู้เลย เอาของมาส่งก็แล้วกัน จะรออยู่ตรงทางเข้าวัดแล้วกันนะ เดวิดได้บอก พร้อมกับนั่งรอเพื่อน เอาอุปกรณ์มัจจุราชมามอบให้อย่างใจเย็น เพียงไม่ถึงสองชั่วโมงดี เดวิด ก็ได้ปืนมาอยู่ในมือแล้ว เขาจ่ายเงิน พร้อมกับนั่งรออยู่ตรงนั้นอีกครู่ เพื่อที่จะคิด รอเวลาให้มันมืด เพื่อที่จะให้ทุกๆคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาที่บ้าน ก่อนที่เขา จะสำเร็จโทษคนทรยศด้วยตัวของเขาเอง และแล้วในตอนนั้น เขาก็รู้สึกว่า มีพระรูปหนึ่ง เดินมามองหน้าเขาใกล้ๆ เขาได้เอ่ยถามพระรูปนั้นว่า มีอะไรหรือครับ เขาหันไปถามพระรูปนั้น เพราะว่าเขาเองตอนนี้ ก็เป็นชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่นับถือศาสนาพุทธ จะรีบไปไหนหรือเปล่าละโยม อาตมาน่ะ จะชวนโยมมานั่งสมาธิสักครู่หนึ่งน่ะ อยู่ๆ พระภิกษุชรารูปนั้น ก็ได้ถามขึ้นมา เดวิดเห็นว่า ยังเหลือเวลาอีกมากกว่าที่จะมืด ในที่สุด เดวิดจึงได้ตัดสินใจเดินตามพระภิกษุรูปนั้นไปอย่างว่าง่าย คล้ายกับว่า มีอะไรบางอย่างมาดลใจ ทั้งสอง ได้เดินมาจนถึงลานกว้างหน้าวัด พระภิกษุรูปนั้น หันมาบอกกับเดวิดว่า ลองนั่งดูเถอะโยม จะได้รู้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนมีสาเหตุ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ท่านกล่าว และก็เริ่มลงนั่งสมาธิทันที เดวิดยืนละล้าละลังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะค่อยๆนั่งสมาธิตาม เขาเคยนั่งสมาธิมาบ้างแล้ว เมื่อตอนที่ทั้งเขาและน้อย พากันไปทำบุญแล้วก็นั่งด้วยกันหลายครั้ง แต่ทว่า ไม่มีการนั่งสมาธิครั้งไหนเลย ที่เดวิดจะมีความรู้สึกว่าสุขสงบมากเท่าครั้งนี้ นานแค่ไหนเอง เขาก็ไม่แน่ใจ แต่เขารู้สึกว่า ตรงช่วงระหว่างหน้าอกของเขา ได้ปรากฏคล้ายๆแสงเรืองๆขึ้นมา แสงนั้นสว่างมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง แสงนั้นได้สว่างจ้า จนมองไม่เห็นอย่างอื่น นอกจากแสงเรืองๆนั้น สักครู่ แสงนั้นก็เลือนหายไป แล้วก็ปรากฏภาพของเขาขึ้นมา ภาพของเขา ในชุดทหารอเมริกันบนเรือลำใหญ่ กำลังยิงปืนต่อสู้กับกองทัพเรือของไทย เขารู้ได้ทันทีว่า เหตุการณ์นี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคชาตินี้ ทว่ามันเป็นเวลาไหนสักแห่ง ที่นานมากแล้ว และภาพ ก็ตัดมา เมื่อเขาพาร่างของน้อยภรรยาของเขามามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันบนเรือ จนกระทั่ง น้อยในชาตินั้นเกิดตั้งท้องขึ้นมา และตอนนั้น ทางฝ่ายอังกฤษ ได้พ่ายแพ้ให้กับทหารทางจันทบุรี แล้วเขาก็ต้องกลับประเทศ น้อยร้องไห้ ขอร้องให้เขาพาตัวเองกับลูกไปอยู่ด้วย แต่ตัวเขาปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย พร้อมทั้งทำร้ายตบตีน้อย จนอาการสาหัส แต่น้อยก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอแอบขึ้นเรือมากับเขา เพื่อให้เขาพาเธอไปด้วย แต่เขากลับตอบแทนความรักของน้อย ด้วยการฆ่าเธอทิ้ง เขาฆ่าน้อยและลูก ทิ้งลงทะเล และแววตาสุดท้ายของน้อย ได้มองเขาอย่างอาฆาต กูจะตามอาฆาตมึง ชาติหน้า กูขอให้มึงหลงรักกูแบบโงหัวไม่ขึ้น และกูนี่แหละ จะทำลายชื่อเสียง และความภาคภูมิใจของมึงให้หมด กูจะตามจองล้างจองผลาญมึงไปทุกชาติ เสียงนั้นดังก้อง ก่อนที่ร่างของน้อยในชาตินั้น จะโดนโยนลงทะเลไป เดวิดลืมตาขึ้น หัวใจของเขายังสั่นไม่หาย เวลานั้นยังไม่มืด แต่ทว่าพระภิกษุรูปนั้นได้หายไปแล้ว และเมื่อสังเกตดีๆ ไม่ใช่ว่าเวลานี้ยังไม่มืด แต่มันเป็นเวลาเช้าแล้วต่างหาก นี่เขานั่งสมาธิข้ามคืนเลยหรือไง เดวิดคิดอย่างตกใจตัวเอง กระบอกปืนยังอยู่ในกระเป๋า ทว่าความคิดที่จะฆ่า มันได้มาลายหายไปแล้ว เขาตระหนักแล้ว ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากกรรมแต่ชาติปางก่อนจริงๆ เขาเอง ก็เคยร้ายกับน้อยไว้มาก มากเหลือเกิน เป็นเพราะ พระภิกษุรูปนั้นเอง ที่ได้ทำให้เขามีโอกาสเปลี่ยนใจ ไม่ต้องสู่เวรสู่กรรมกันต่อไปอีก ในวันนั้น เขาได้ตัดสินใจพูดกับน้อย ว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แล้วก็ตัดสินใจพาลูกของเขากลับไปอยู่ที่อเมริกา โดยยอมที่จะปล่อยน้อย ให้อยู่กับแสนกันต่อไป และนั่น มันคือเรื่องราวของเดวิด ที่เขาเล่าให้ผมได้ฟัง เมื่อวันที่เราไปเจอกันที่งานวิปัสสนาโลกที่วัดไทยในอเมริกา แล้วผมก็ได้เก็บมาย้ำให้ท่านๆได้รับรู้ว่า เวรกรรมนั้น นอกจากมันจะตามสนองกันในชาตินี้ และไม่ว่าชาติหน้าหรือว่าชาติไหน ไม่ว่าคุณจะหนียังไง มันก็ยังตามกันเจอ แล้วก็มาตอบสนองได้เสมอ ทุกที่ทุกเวลา ค่ะน้องๆเห็นไหมคะว่า เวรกรรมนะคะเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนแล้วมันก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันทั้งนั้นนะคะ ค่ะน้องๆคะ ใครทำอะไรให้เราทุกข์ใจนะคะ ถ้าเกิดเราไปรู้นะคะว่า เราเองเคยไปทำอะไรกับใครไว้บ้างหรือเปล่า เมื่อเรารู้เช่นนั้นนะคะ เราก็คงสามารถที่จะทำใจได้เหมือนเดวิดก็เป็นได้นะคะ เราควรถือคติว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรค่ะไม่มีกุศลกรรมใดนะคะยิ่งใหญ่ไปกว่า อโหสิกรรม
การให้อภัยเปรียบดอกไม้ที่ให้แก่กัน มีสิ่งใดก็ให้แบ่งปัน ความสุขสันต์จะมีทั่วไป ให้ความเมตตาความกรุณาเป็นคุณยิ่งใหญ่ ให้ความรักและความจริงใจนั้นคือการให้ที่ดีจะให้สิ่งใดโปรดจำไว้จงให้ทันทีไม่ต้องกลัวว่าใครจะมี การให้นี้เป็นเครื่องผูกใจ จะเป็นเพียงผู้รับนั้นไม่ควรพึงใจ ขจัดความเห็นแก่ตัวออกไป โลกเราจะได้ร่มเย็น
ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมหมดอีกแล้วนะคะ ก็คิดว่านิทานกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้นะคะคงจะสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะพร้อมกับสร้างแง่คิดดีๆให้กับน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเราอย่างแน่นอน
ความ
ค่ะวันนี้นิทานกฎแห่งกรรมหมดเวลาเขาต้องลาคุณผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นคุณยิ่งใหญ่ ให้ความรักและความจริงใจนั้นคือการ ให้ ที่ดี จะให้สิ่งใด โปรดจำไว้จงให้ทันที ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมี การให้นี้เป็นเครื่องผูกใจ จะเป็นเพียงผู้รับนั้นไม่ควรถึงใจ ขจัดความเห็นแก่ตัวออกไป โลกเราจะได้ ร่มเย็น